โอเคนะครับ
ระบบเราเป็นเป็นรัฐแล้วก็มัน
ทีนี้เรามาดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้นะครับจงหาผลเฉลยของสมการนี้นะครับ สมการเชิงอนุพันธ์นี้นะครับ อันนี้มันจัดอยู่ในรูปแบบหรือยัง จัดยังครับ จัดแล้วใช่ไหม dy by dx มีสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งตัวนี้ก็เป็น px คูณกับ y อยู่ แล้วก็ qx อ่านะครับ เพราะฉะนั้นมันเนื่องจากมันจัดอยู่ในรูปแบบแล้วนะครับ เราก็จะได้ px เท่ากับอะไร
สาม
สามเห็นไหมครับ เห็นไหมไม่จำเป็นต้องมี x นะครับ เป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งก็ได้ qx ล่ะ
สาม x กำลังสอง
สาม x กำลังสองคูณกับ e ลบสาม x ดูเหมือนมันยากนะครับ แต่ตัวเลขพวกนี้ที่คูณเข้ามามันจะทำให้เราง่ายนะครับเดี๋ยวจะดูว่ามันง่ายขึ้นว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องหาขั้นตอนต่อมาคือเราต้องหาอะไรครับ ตัวประกอบ integrate ก็คืออะไร mu x mu x ก็คือ e ยกกำลัง integrate px dx นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้อง integrate px dx นะครับ
เป็นสาม x
มันก็คือ integrate สามแค่นั้นเอง integrate สามได้อะไรครับ ก็ได้ สาม x ออกมา เพราะนั้น mu x เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ln ก็ได้เห็นไหมครับ ก็เท่ากับ e ยกกำลังอะไร
สาม x
นะนะครับ พอเราได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอามาใส่ในสมการก็คือ
หายเลยตอนนั้น
y เท่ากับ mu x mu inverse นะครับ หรือว่า integrate mu x qx dx บวก c อย่าลืม c นะครับ ถ้า c ในเนี้ยหายไปมันก็จะทำงานไม่ถูกเหมือนกันนะตัวตัวนี้มีนี่ไหมไม่มีนะนะครับ ก็แทน เพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็คือเราต้องหาพจน์นี้ให้ได้นะครับ ก็คือ integrate mu x qx นะครับ dx
จะเหลือสาม
เท่ากับ mu x ก็คือ e กำลัง สาม x คูณกับ q
สาม x กำลังสองคูณ e
e ยกกำลังลบสาม
ตัดไปเลยเบยบายบาย
เห็นไหมตัวนี้กับตัวนี้มันตรง inverse ตรงข้ามกันเห็นไหมมันจะช่วยในการตัด
มันจะหายไหม
แล้วก็สามเห็นไหมตัวเลขข้างหน้า x กำลังสามส่วนสามเข้าไป
สามขึ้นไป
ครับอ๋อไปกันตัด
x กำลังสามส่วนสามนะครับพอคุณได้สมการนี้คุณก็อะไรครับ แทนค่ากลับ
ตัวแรกไอ้สาม
นะก็จะได้เป็น y เท่ากับ inverse ก็คือ e ยกกำลังลบนั่นแหละ
สาม x
x กำลังสามบวก c จริงๆตอบแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องคูณเข้าก็ได้นะหรือจะคูณก็ได้นะ
ที่อาจารย์สมชายบอกอาจารย์สมชายการมันก็จะว่าเราบอกให้เป็นแต่การ integrate คือการเรา
ก็ ก็จุดว่า ก็จุด
เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่ อ่าดูดูข้อนี้นะครับ ข้อนี้มันจะมีเงื่อนไขขอบเขตหรือว่าค่าเริ่มต้น หาค่า c นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่มันเป็นเชิงแอปพลิเคชันให้ดูว่าจริงๆเวลาเราใช้งานเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงบางทีเราอาจจะมองไม่ออกนะ อ่าเงียบนิดนึงเงียบนิดนึงนะครับ อ่าอย่างข้อนี้นะครับเรารูปนี้มันจัดรูปแบบหรือยัง
ยัง
ยังเห็นไหมสัมประสิทธิ์ข้างหน้า dy by dx ยังยังมี x อยู่แล้วเราทำไงครับ ก็เอา x หารตลอดนะครับ เอา x หารตลอดนะครับ เอา x หารตลอดก็จะได้เป็นอะไรครับ dy by dx ลบ สอง y x เท่ากับ สอง x กำลังสามนะครับ พอเราจัดปุ๊บเราก็ได้รูปแบบที่มันอยู่ตามแบบมาตรฐานที่เราได้แล้ว เราก็จะได้อะไรครับ px เท่ากับลบสองส่วน x qx เท่ากับ สอง x กำลังสามนะ เราก็หาตัวประกอบ integrate นะครับ ตัวประกอบ integrate integrate นะ ก็คือ mu นั่นเอง mu x เท่ากับ e ยกกำลัง integrate px dx นะ คุณเชี่ยวชาญแล้วผมก็ใส่ e เข้าไปเลยได้ ลบสอง integrate หนึ่งส่วน x dx นะครับ ก็เป็น e ยกกำลังลบสอง ln x นะครับ ก็เอาลบสองไปคูณก็เป็น e ยกกำลัง natural log x ยกกำลังลบสอง e take กลับไปก็กลายเป็น x ยกกำลังลบสอง นะ ต่อมานะครับเราก็หาอะไรครับ จัดให้อยู่ในรูปสมการ y ของคำตอบคือ mu inverse integrate mu x qx dx บวก c ในวงเล็บนะครับ นะครับ เราก็เอาเอา mu x คูณกับ qx ก่อนก็ได้นะครับ mu x คูณกับ qx ได้อะไร x ยกกำลังลบสองคูณกับ
สอง x กำลังลบสาม
ยกกำลังสามก็ได้เป็นอะไรครับ
สอง x
ก็ได้อะไรครับ
สอง x กำลังสอง
นะก็แทนค่ากลับ b เท่ากับ ก็ไป x กำลังสอง x กำลังสอง
บวกสี่
บวก c นะครับทีนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ได้คำตอบนะครับ
ครับ
เราก็ต้องแทนค่านะครับค่าเริ่มต้นนะครับเพื่อหาค่า c นะครับค่าเริ่มต้นหรือขอบเขตก็ได้ y สองเท่ากับแปด y สองเท่ากับแปดหมายถึงว่า x เท่ากับอะไร
x
สอง y ได้อะไรได้แปด ครับก็แทนค่าก็จะได้เป็นอะไรครับแปดเท่ากับ c
ครับ ครับ
c บวก c นะครับอันนี้ตัดไปเหลือสองใช่ไหม
สี่เท่ากับ
เอาสี่ไปยานี่ก็เป็นลบ
สอง
เพราะฉะนั้น c เท่ากับลบ
ลบสอง
ก็จะได้ว่า y เท่ากับ x กำลังเอาคูณเข้าไปเลยก็ได้
x กำลังสี่
ลบ
ลบสอง x กำลังสอง
นะครับอันนี้คือคำตอบของสมการ จริงๆเราสามารถเช็คคำตอบได้นะเราลองเช็คนี่ก็ได้เราลอง diff สมการนี้ลองดู diff y ได้ dy diff นี้ได้เลยครับ สี่ x กำลังสาม dx ลบกับ สี่ x
กำลังเออกำลัง
เข้าไหม เข้าไหม
เนี่ยไหน ตัวจะใช้
เข้าไหม
ตัวจะใช้
ทำไมมันไม่มี y ทำไมมันไม่มี y เห็นไหมตัวนี้ตัวสมการมันมี y อย่าลืมนะครับว่าเราแทนสมการนี้เพราะอะไรเพราะเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับถ้าจะให้ถูกต้องเราต้อง diff จากสมการที่มันยังไม่แทนค่า c เข้าไป นะครับเพราะว่าค่า c มันถูกแทนเข้าไปแล้ว นะครับแม้เราแทนกลับมามันจะไม่ได้คำตอบเหมือนเดิม เพราะว่านี่มันเป็นคำตอบเฉพาะเจาะจงนะครับนะ
เอาสีมาหาร
เอาง่ายๆคือคำตอบของสมการเนี่ยมันอาจจะมีหลายเส้นนะครับ นะแต่ตอนที่เราแทนค่าเนี่ยที่ ที่ x เท่ากับสอง y เท่ากับแปดเนี่ยมันคือเส้นนี้เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบของทั้งหมด